โอเคนะสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้กับผมห้าอมซอด Ohmmykungz กับ Minecraft กันอีกครั้งนั่นเองนะครับ โอเค <coughs> โอเคก็มา พูดกันก่อนเลยนะว่าทำไมถึงไม่อัพคลิปนะครับโอเคช่วงนี้ป่วยอยู่นะครับ แต่ใกล้ๆจะหายแล้วแหละนะ ก็ไม่ต้อง อะไรกันมากมายนะครับโอเควันนี้ผมจะมาสอนทำฟาร์มดอกไม้กัน นะครับดูวันนี้ไม่เกี่ยว อุปกรณ์มีแค่เนี้ย เนี่ยฟาร์มดอกไม้อันนี้ครับ นะนี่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 ปุ๊บ แบบนี้ทำไม item ไม่ drop drop แล้วนะประมาณนี้นะ พอนะก็เอาบนมือนี่เอาไว้ใช้งานจริงๆนะ ใครจะเตรียมตามผมก็ได้เลยนะวันนี้ก็เกาะเนี่ยเสื้อผมเหมือนเดิมไม่ต้องเตรียมก็ได้พวกนี้ก็เหมือนเดิมนะไม่ต้องเตรียม โอเคสิ่งที่ต้องมีคือหนึ่งเลย อ้าวลืม piston อีกหนึ่งอันสุดยอดมากลืมหมดทุกคลิปครับ piston บล็อก redstone 1บล็อก piston 1อันไอ้10อัน แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะที่เอามาสร้างเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้นะแต่ไม่น่าเกิน64แน่นอนประมาณนี้เอง แล้วก็ glass block 9 อัน redstone นี่มันจริงๆมันนับได้37อันนะแต่ผมมาเผื่อ40อันเลย repeater ใช้แค่2ตัวแค่ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ redstone torch 3อัน โอเคนะเรามาหาที่สร้างดีกว่าเราได้ต้องเตรียมที่ขุด หาที่สร้างดีกว่านะครับ ผมก็ได้ทดลองไปแล้วแหละนะมันก็ใช้ได้จริงก็เลยมา จะสอนทำกันดูนะ อันดับแรกขุดไปครับ นี่ครับ3 คูณ 3บล็อก คือขุดไป9นั่นเองนะ แล้วก็ มาแบบนี้นะ แต่วันนี้คือเว้นไว้อันหนึ่งที่เหลือก็ขุดให้หมดเลยวาง sticky piston ลงไป วาง stone ดึบดึบดึบ แล้วหาที่ขุดเป็นบันได redstone ขึ้นมา อ่ะ แต่แล้วอุ้มตกอย่างดีที่มีบันได <coughs> แนะนำนะอย่าไปขุดตรงๆดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยว redstone มันจะ ปะปนกันมั่วนะ ขุดอ้อมออกข้างนอกดีกว่า ปึ๊บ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  แค่นี้เนาะ มาใกล้ๆหน่อยได้ครับไม่จำเป็นต้องใกล้มากนะใกล้มากเดี๋ยว จะนี่เกิน แบบนี้นะครับโอเคถ้ามีเสียงทีวีหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะพอดี ย่าของผมดูทีวีอยู่นะโอเคนะครับแล้วก็ เฮ้ย ตรงนี้ดันมาต้องขุดตรงนี้ครับ โอ้โห เห็นไหม โอ้ มันต้องคุมจริงๆนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ชนแล้ว ต้องขุดไปอีกครับ สุดยอดมาก ไม่ แบบนี้ แบบนี้ โอ้ pickaxe เจน เอา จะเปลี่ยน pickaxe เป็นธรรมดานะ มันขุดยากจริงครับ ก็ต้องแบบ เอ้ย ไม่จะเอา piston นี้ไม่เป็นหาเท่าไหร่นะ เพราะว่า ใช้มือขุด pickaxe ขุดอะไรมันก็เท่าเดิม ครับ พยายามเก็บ redstone ให้หมดนะ ตอนนี้เราก็วาง glass block ลงไป วางลงไป ก็วางลงไป พอครับ แล้วก็ไม่ต้องขุด ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ แบบนี้นะ หลายคนว่า เอ้ย piston หนึ่งอันทำอะไร ทำ buff switch ครับ แบบนี้นะ ทำตามผมเลยนะ buff switch บล็อก redstone เลย เอ้ย redstone torch ถ้าจะบล็อก redstone ไม่ต้องใช้ redstone torch นะ มาแบบนี้ มาแบบนี้ออกมาเป็นกำแพงแบบนี้ออกมานะ ขุดตรงนี้ มาแบบนี้ มาแบบนี้ เอา repeater จ่ายเข้าไปตรงนี้ ขุดนี้ทิ้ง ได้ buff switch แล้ว โอเคนะ buff switch มันจะส่งต่อแบบนี้นะ โอเค ก็ทำแบบนี้ครับ มาเรื่อยๆเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าวลืมอาหารไม่เป็นไรครับ นั่นไงฮะ ตรงนี้มันจะติดนะ ก็ เนี่ย ตรงนี้มันจะกลายเป็นวงจรค้างนะ มันจะกลายเป็นบัฟสวิตอะ เนี่ย ให้ทำมาก่อนแบบนี้ แล้วค่อยลาก redstone มานะ เอ้ย จริงๆต้อง เอาเงี้ย จริงๆมันต้องกั้นตรงนี้นะ ตอนนี้มี glass block อยู่ใช่ไหม แล้วก็ทำนะครับ ตรงนี้นะวาง repeater นะ ปรับ1 tick 2 tick ก็ได้แล้วแต่ ทำนี้นะ แล้วพยายามเชื่อมให้ตรงมันนั้น ก็วาง เฮ้ย เดี๋ยว ยาวๆหน่อยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ เตรียม repeater เผื่อไง เป๊ะ นี่ฮะ แล้วต่อข้าง นะ สุดยอดมาก ตรงนี้ครับ เอาบล็อกกันไว้ แล้วเชื่อมแบบนี้ นี่ แล้วก็อุดเนี้ย แล้วอุดแค่ตรงนี้นะ เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ได้แล้ว1อันนะ ลองเล่นดู นี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะค้างนะ เดี๋ยว ทำไมมันค้างเอ่ย ยังต้องหาบัตรสวิตอันใหม่แล้วละมั้ง ยิ่งกว่าบัตรสวิต ไม่ได้ฮะ เอ้ยงั้นใช่ ให้ใช้ glowstone ครับ glowstone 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 นี่ครับ glowstone หนึ่งอันด้วยนะ แก้ปัญหาตรงนี้นะใช้ glowstone มันจะวาง redstone ได้แต่ว่า redstone จะไม่เข้าตัวมัน นั่นไงนะตรงนี้นะมันเน่าแล้วครับ ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็กลายเป็นหญ้านะ วางนี่เหมือนเดิมเลยเนี่ยครับ glowstone นะ เรามาลองดูใหม่ครับ หายบั๊กแล้วนี่ครับข้อดีของ glowstone นั่นเองนะครับ สุดยอดมากเลย แล้วก็สร้างมาสูงๆหน่อย ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็อุดผิดอีกแล้วเนี่ยต้องอุดตรงนี้ ขุดตรึดตรึดตรึดเลยนะขุดแบบ โอ้ my goodness มากแล้วก็ เชื่อมเชื่อม เชื่อมแบบนี้แบบนี้ แบบนี้เสร็จแล้วครับ ยัง อ๋อจริงๆส่วนทอดอันนี้ก็ได้นี่ สองอันก็ได้ อ๋อใช่ผมบอกไปแล้วนี่เนาะถ้าเกิดใช้ ไอ้นี่ก็ถ้าใช้บล็อก redstone ก็ไม่ต้องใช้ redstone torch นะโอเคแล้วเรามาลองเล่นดูเสร็จแล้วครับ นะบั๊กเนื่องจากตรงนี้มันบั๊กนั่นเองนะ เพราะว่า หญ้าถ้าหญ้าไม่ขึ้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะเน่า ประมาณนี้เนาะทำไม อันนี้ ทำไมไม่เป็นตามแผน เป็นอะไรหรือ อ๋อ ผมวางผิด จริงๆต้องวางขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่นี่นี่ จึ๊บจึ๊บเสร็จแล้ว โอ้เราวางผิดนะ นี่ครับเป็น นะ ให้ชี้ที่ piston แล้ว ชี้ที่ glass block ตรงใกล้ piston แล้วคลิกขวานะ เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันจะติด suffocate เนี่ยนะครับมันจะติด suffocate ตรงนี้นิดนึง ก็ให้อยู่ตรงกลางนะแล้วก็วาง เนี่ยครับ แค่นี้เนาะถ้าอยากให้ไวหน่อยก็ ปรับแบบมาโหละไว มาลองดูกัน นี่ ไวจัดนะ repeater มัน release ไม่ทันนะนี่จากมันดันอันนี้ปุ๊บ repeater มัน release ไม่ทันอย่างน้อยต้องประมาณ1 tick อ่ะนะอย่างน้อยเลย1 tick นั่นเอง นี่ครับเร็วละ สุดยอดละ นะปั๊ม ประมาณนี้นะมันก็จะมีไปตกข้างล่างก็ ทำทางเดินไปเองนะเนี่ยโหเยอะมากเลย จริงๆตรงนู้นก็อุดไปเลยก็ได้นะโอเคนะ ก็ นะมันก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับโอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ <laughs> โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยไม่ทัน10 นาทีจริงๆด้วยต้องมา ตัดคลิปตอนจบโอ้นะแต่คงจะไม่ชอบนะโอเคนะสำหรับวันนี้ผมห้าโอซ่าโอมิคุงขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฟาร์มดอกไม้ โล มาได้ไง กี เอ้ยมันเฟลเลยเนี่ยโหจริงๆจะซูมให้ดูนะมัน ผมหา FOV ไม่เจอครับ โอ้มันอยู่ไหน หมอจะเดินมาดิสเปิดต้องเข้าระบบตอนนั้นต้องหากราฟิกนะ FOV อยู่ไหน อ๋อ เออ เจ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ปรับ FOV ก่อน 70อยู่ที่ปกติ โอเค บ๊ายบาย